ต้มทั้งลาบแล้วมื้อนี้
สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับเอฟ
ก็แล้วกันนำทิพเขามา
ซี สู่คู่สู่คน วันนี้ผมก็พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวออกสไตล์บราห์มัน ไทยๆเฮาเนาะครับเนาะ ไทยใหญ่เลยล่ะครับงัวแม่นี่ สาว นี่ครับหางเล็กหางลามดี เพิ่นนะครับจีมีเพิ่น ดำเป็นดำ แดงเป็นแดงเนาะ แดงมีติดอยู่ปลายน้อยหนึ่งครับผมจีมีเพิ่น แล้วประเภทแข้งขาเขาเขานี่ใหญ่เป็นใหญ่ครับผมเป็นงัวเครื่องเรื่องบดบดดีครับงัวแม่นี่ งัวสาวยังไม่ทันผสมนะครับเด้อ ยังไม่ทันผ่านการผสมมานะครับเนาะรอผสมนะครับ นี่ครับเขาเพิ่นก็ยังน้อยๆอยู่ ความสูงก็อยู่ที่ประมาณร้อยสี่สิบเด้อครับ ความสูงของเพิ่นเนาะครับเนาะนั่นแหละครับเบิ่งเอาเลย ปาดเพิ่นย่างก็ได้ นั่นนะครับ หางเลิกหางลามดี แข้งขาเขาเข้าเพิ่นนี่เมื่อเท่านั้นครับทางไง คอเข้าดำดีเนาะครับเนาะงัวแม่นี่ ที่ดีที่สุดก็คือเป็นงัวออกสไตล์บราห์มันไทยใหญ่เฮาเลยเนาะครับเนาะ คันเลือกเผ่าพันธุ์เอาได้เลยครับนี่ คอเข้าดำบือดำ เป็นงัวบดๆนะครับแนวนี้ แต่กีบใบหูเพิ่นว่าดำเนาะครับเนาะ คอเข้าดำดี นั่นแหละครับเงาหางใหญ่เป็นใหญ่ครับงัวแม่นี่ เอาละครับเบิ่งเต็มที่เลยครับผม
มันออก
อ๋อ
เอาลูกมันออกจังว่ามันเริ่มจะขึ้นอีกนะ
อ๋อ งัวพันการมีลูกมาตัวหนึ่งเลยเด้อครับเด้องัวแม่นี่เนาะครับเนาะถามจากเจ้าของเพิ่น แต่ว่าช่วงนี้ก็ รอผสมนะครับกำลังที่มีอาการติดสัตว์นะครับมีเมือกออกละ รออีกรอบหนึ่งในการครับนี่
นี่เย่
ถ้าแฟนเพจแฟนครับ ขึ้นมาอยากได้งัวสไตล์บราห์มันไทยใหญ่เฮาแนวนี้ก็ได้การนะครับเด้อผ่านการมีลูกตัวเดียวเนาะครับเนาะพุ่นนะครับเมื่อเพิ่นยิ้ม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 อยู่พุ่นครับ ของแท้เลยเนาะครับเนาะนี่ พอดีเห็นเมือกเพิ่นออกมาพอดีครับนี่ แฟนเพจแฟนครับน้ำไปกับพอดีแล้วครับนี่ รอบที่สองนี่โอ้ย รอบถ้ารอบที่สองนี่สมติดง่ายนะครับเด้อ ส่วนมากหัวเจ้าเลี้ยงอยู่ก็รอรอบที่สองนะครับรอบแรกปล่อยเนาะครับเนาะพุ่นครับ ที่มีเพิ่นเมือกเต็มดากเลยครับ ของแท้เลยนะครับ เห็นจะจะเห็นน้ำกันเลยนะครับเนาะ นั่นนะครับเมือกเพิ่นเต็มจิมิเพิ่นเลย นี่นะครับของแท้เลยครับ อันนี้เบิ้งงัว แม่นี้แล้วก็สิพาแฟนเพจแฟนคลับไปเบิ้ง ควายสาวหน่อยเนาะครับเนาะควายสาวหน่อยตัวหนึ่งครับ ในความสูงเพิ่นนี่ก็สิอยู่ประมาณร้อยสี่สิบนะครับเด้อความสูงเพิ่น เป็นงบเครื่องเลี้ยงบ่บดดีครับผมเดี๋ยว ตื่นกินแน่ครับผม ถ้ายังมาหาคนก็สิเชียงอยู่ครับงัวแนวนี้ ถ้ายังมาหาคนได้กันเนาะครับเนาะ นี่ครับปานแดงๆเพิ่นอยู่ขาหน้าเด้อครับเด้อ ความสูงก็ตามที่ผมรายงานเนาะครับเนาะ ขาดร้อยสี่สิบก็บ่ได้ขาดเหลือก็สิบ่ได้นะครับเกินก็บ่ได้ ร้อยสี่สิบนี่เนาะครับเนาะระดับความสูงเพิ่น ยังสิใหญ่สิยาวกว่านี้อีกหลายครับผมเพราะว่านี่ก็ เพิ่งได้ลูกแรกเองเนาะครับเนาะเพิ่นครับจิมีเพิ่น เริ่มมีเมือกออกของแท้เลยครับนั่น เห็นเห็นนำกันเลยเนาะครับเนาะ
ไม่
ครับงัวสาวแม่นี่เอ ผสมไว้ท้องแรก ผสมไว้ท้องแรกเพิ่นว่างัวลูกแรกเนาะครับเนาะ ตัวที่สองก็รอผสมเนี่ยครับ เปิดราคาไว้กับบ่หลายนะครับเด้อ เปิดราคาไว้กับสี่หมื่นเก้าพันครับผม สี่หมื่นเก้าพันพร้อมส่งทั่วภาคอีสานเนาะครับเนาะ งัวแม่นี่นี่นะครับแม่นี่นะครับเด้อแม่ใหญ่เนาะครับเนาะ นี่ครับผมควายสาวแม่นี่ที่ฮั้วเฉ่าเย่า โว้ถึงเนาะครับเนาะนี่ครับคลิปนี้ก็สิมี อยู่ควาย แม่หนึ่งแล้วก็งัวแม่หนึ่งเนาะครับเนาะแต่ว่า ควายแม่นี่ก็เป็นควายสาวซ้ำน้อยนะครับผม สายพันธุ์ว่าดีนะครับ สายพันธุ์เลือดสายเลือดกลมเลยเนาะครับเนาะงัวแม่นี่นั่นนะครับจีมีเพิ่น แต่สายเลือดกลมก็เป็นแนวนี้แหละครับผมจีมีเพิ่นสิออกมาแนวนี้เลยเนาะครับเนาะงัว โอ้ยงัวเพิ่นว่าละควายครับผม นั่นนะครับสิเป็นแนวนี้เนาะครับเนาะจีมีเพิ่น ความสูงอยู่ประมาณร้อยสิบห้าถึงร้อยยี่สิบเนาะครับเนาะ ควายสาวแม่นี่สาวสำน้อยครับผม ควายสาวสำน้อยครับผม มีอ่องคองามดีเด้อครับเด้อ ควายสาวน้อยแม่นี่ อ่องคอ เด่นชัดดีครับผม ก็มีตาแต้มแก้มจ้ำเนาะครับเนาะ นั่นนะครับ สาวสำน้อยของแท้ครับผม เปิดไปบ่หลายได้ครับเด้อ
เจ้าเท่าไรก็เถอะ
นี่นะครับเนาะควายสาวน้อยแม่นี่ ไว้ให้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณาเบิ่ง
สิขึ้นเพิ่นเอาลูกมันออกนะ
ครับเบิ่งต้นโตเพิ่นคักๆเลยครับ
บางนี้กำลังสิขึ้น
คอเขาอ่องคอ อ่องคองามดีเลยครับเด้อ ควายสาวแม่นี่เนาะครับเนาะ
ย้อนควายน้อยงัวน้อยบ่มาวนสวนเขาเนาะ
นั่นนะครับ เบิ่งรอบๆตัวเพิ่นเลยครับ
อ๋อขึ้นก็ก็สมมาโลดสมมาโตมาโลดสมให้ได้ไว้ อ้าวขายมันก็ง่าย
เนี่ยครับผม เบิ่งจะๆเลยเนาะครับเนาะ กินน้ำครับ เปิดไว้สองหมื่นเก้าเด้อครับเด้อบ่ถึงสามหมื่นเนาะครับเนาะงัวควายแม่นี่ งัวแม่ใหญ่ๆนั่นครับ รอผสมนะครับเมื่อออกแล้วเนาะครับเนาะมีอาการติดสัตว์ สี่หมื่นเก้า สองหมื่นเก้าครับผม
โอ้โหเด็กงัวหน่อยควายหน่อย
สี่หมื่นเก้าสองหมื่นเก้าพุ่นนะครับเออคนกว้างเพิ่นกว้างนะครับเนาะ เออกว่าพร้าวใหญ่เพิ่นกว้างเพิ่นกว้างนะครับเนาะอ่องคอกระเด่นชัดดีครับผม มีตาแต้มแจ่มจำเด่นๆนะครับ
แล้วเรียกมากินอีก
หางเพิ่นก็พัวดีอยู่เนาะครับเนาะหางเพิ่นก็ได้
หมดน้ำพอแล้ว
คุณนะครับ ควายสาวน้อยแม่นี่มีสายเลือดกลมแน่นอนนะครับเนาะ สายเลือดกลมเหมือนกับมีแต่ไอ้ แฟนเพจแฟนครับเลี้ยงควายอยู่เนาะครับเนาะก็คือสิพอหูอยู่ สายเลือดกลมพอพันธุ์ตัวใดแน่นอนครับเนาะแต่ว่า บ่ขี้ร้ายแน่นอนครับผมถ้าว่าสายเลือดกลมนะครับเนาะ เอาละครับคลิปนี้แฟนเพจแฟนคลับก็คือสิเบิ่งอย่างจุใจเนาะครับเนาะ คลิปนี้ฮั้วเฉ่าเย่าก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับผมแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน ที่ติดตามคลิปฮั้วเฉ่าเย่าอยู่นะครับเนาะ พร้อมส่งนะครับ ทั่วภาคอีสานนะครับเด้อ ถึงงัวถึงควายเนาะครับเนาะฮั้วเฉ่าเย่ารับส่งให้ครับผม คลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ